สนับสนุนโดย เพียวเวิร์กเพิ่มผลผลิตคูณ 2
มาที่นี่แล้วคุณผู้ชมไม่ได้มีแค่ทุเรียนอย่างเดียวยังมีมังคุดด้วย
ใช
ป้าแป๊ดมังคุดนี่ปลูกกี่ต้นเนี่ย
่ อันนี้มีอยู่ 80 ต้นค่ะ
80 ต้นแล้วคือปลูกมาแล้วกี่ปี
ปลูกมาแล้วน่าจะเป็น 15 ปีอันเนี้ย
โอ้เยอะเลยเนี่ยตอนนี้ก็คือหน้าเขาแล้วเนี่ยเนาะ
15 ปี ใช่
เดี๋ยวรออีกสักเดือน2 เดือน
ไม่ค่ะ ประมาณ 7-8 วันก็สุก ทยอยสุกแล้วค่ะ
<laughs> เอารอทยอยสุกก็รอโอ้ยแสดงว่ามาเร็วไปหน่อยใช่ไหม
อา ใช่
อ๋อเนี่ยดูสิลูกกำลังแบบเขียวๆแบบนี้เลย
ใช่ ลูกใหญ่
แต่ว่ามังคุดมันมีปัญหาเหมือนกับทุเรียนไหม
ไม่มีค่ะ มังคุดจะเป็นแค่เพลี้ยไฟตอนที่ว่าออกลูกเล็ก
อืม อืม
เราก็ต้องทำให้ได้เพลี้ยไฟ แต่ถ้าเราฉีดเพียวผงไปแล้ว
อืม
เพลี้ยไฟมันก็จะหายไปใช่
ครับ เหรอ คือมีแค่เพี้ยอย่างเดียวเพี้ยมันจะมาตอนไหนตอนมังคุดอายุเท่าไหร่
ใช่ เพลี้ยอย่างเดียว ตอนมังคุดอายุประมาณสัก ดอกบานอะประมาณสัก
อืม
3 สัปดาห์
อืม
ที่นั่นน่ะ ดอกมันจะบานผิวมันจะอ่อนถูกไหมคะถ้าเราไม่ฉีดตัวเพียวผงไปน่ะ
อืมอืมอืม
เพลี้ยไฟมันจะลงแต่มันทำให้เป็นกาก เขาเรียกกาก
อ๋อ
ผิวมันจะไม่มันไม่เขียว
แล้วลูกก็จะไม่สวยด้วย
ใช่
มันจะแบบแค่แกนเล็กไปเลยไหม
ใช่ๆๆแต่ถ้าเราใช้เพียวฉีดไปแล้วลูกมันก็จะใหญ่ขึ้น
อ๋อ ครับ
นี่อายุมันก็ยังไม่ได้สุกนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าลูกมันก็ยังใหญ่
ใหญ่แล้ว
ใช่ๆมันได้เบอร์นี่นะ
ทั้งที่อายุเท่านี้แต่ก่อนมันจะไม่ใหญ่เท่านี้
ใช่ๆ
อ๋อเคยเราเคยเห็นใหญ่สุดป้าเราโชว์ให้ดูกันหน่อยดีกว่าเคยเห็นใหญ่สุดเนี่ยมันมากเท่าไหร่ป้า
มันคือมันก็เป็นเบอร์หัวเขาเรียกเบอร์หัวนะคะมังคุดก็จะเรียกเบอร์หัว
อ่าอ่า
มันก็จะใหญ่เนี่ย ลูกใหญ่
อื
นี่มันเลยเบอร์หัวไปแล้วค่ะ
ม โอ
มันก็ทำได้ราคา
้
ถ้าผิวสวยจะได้ราคามังคุดอะ
ไหนป้าโชว์ให้กล้องดูหน่อย
ถ้ามังคุดผิวสวยจะได้ราคา
โอ้ยแต่ผิวสวยมาก
ผิวสวยลูกใหญ่
ดูสิ คืออันนี้คือ 7-8 วันประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้แล้วเหรอครับ
ใช่ มันจะมังคุดมันจะทยอยสุกค่ะ
โอ้
ถ้ามันได้อายุของมันปุ๊บจะทยอยสุก
ไหนป้าที่หยิบมาในมือโชว์ให้ทีมงานดูหน่อยอันนี้คือเกิดอะไรขึ้น
นี่มันสุกแล้วค่ะ มันมีขึ้นแต้มขึ้นสายเลือดเขาเรียกขึ้นสายเลือด
อ๋อ อ๋อคือเป็นเส้นๆแบบนี้
ใช่ๆมันจะเป็นจุดแดงๆอย่างนี้
อ๋อนี่คือเริ่มสุกแล้ว
ใช่ๆเราต้องเก็บเพราะมันจะได้น้ำหนัก
ครับ
ถ้าเราเก็บสุกเลยมันน้ำหนักมันจะเบา
ไหนมีตรงไหนที่จะพาเราไปดูอีกครับป้า
ไปดูตรงไหนกันดีล่ะ
ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆกันเลยตอนนี้คือช่วงนี้ฝนตกบ่อยไหม
บ่อย เพิ่งมาตก2 วันเนี่ยค่ะ
แล้วอย่างมังคุดเขาชอบน้ำเยอะน้ำน้อย
น้ำเยอะค่ะ
ก็เหมาะเขาเลยใช่ไหมเห็นบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยมังคุดมันสุกไม่สม่ำเสมอกันมันเกิดจากอะไรอะครับ
ใช่ๆฝนตกชอบ ก็เอามันสมมุติว่ามังคุดเนี่ยมันได้อายุของมันแล้วใช่ไหมมันอาจจะขาดอะไรเนี่ยคือแป้งน้ำตาลหรืออะไรเงี้ยแต่เราฉีดเพียวไปเนี่ยมันจะช่วยให้สุกสม่ำเสมอและสุกเยอะ
อืม อืม อ๋อ
อื เราก็เก็บผลผลิตได้เยอะ ถ้าเราฉีดเนี่ยอย่างช่วงเนี้ยราคามันได้ใช่ไหมคะ
ครับ
100วันนี้มันลงอยู่130เมื่อวานเนี่ยก่อน160
โอ้
เราก็จะได้ราคา
ราคาสูงมากนะ
ใช่ใช่แปลงนี้มันออกประมาณ30ต้น
ครับ
นี่เราเหมาไปแล้ว250,000
โอ้
ลงทุนประมาณ50,000อะ
เหรอ
เต็มที่50,000ทั้งค่าจะ
อันนี้คือต่อครั้งถูกไหมฮะ
ไม่ใช่ต่อครั้งต่อปีปีนี้เราลงทุนเพราะว่ามันทำยากหน่อยอากาศมันแปรปรวน
หรือต่อปี อ๋อ
ปีนี้เป็นปีที่ทำยากค่ะมังคุดอะ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยออกกัน
ลงทุน 50,000 ได้ถึง 250,000
ใช่มัน50,000นี่คือมันรวมค่าแรงค่าพ่นยาค่ารดน้ำค่าอะไรด้วยไง
อ๋อ
มันก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ
เขาได้มีคนเข้ามาดูเราไหมว่าเอ๊ะเราใช้อะไรเนี่ยป้าแป๊ะทำไมมันถึงมังคุดทุเรียนถึงดีขนาดนี้
มีค่ะ มีค่ะมี
ครับ
ก็แนะนำไปว่าใช้เพียว ก็มีคนเริ่มจะใช้กันอยู่แล้วค่ะ
เริ่มใช้ตาม
ค่ะค่ะ
ทีนี้ขอพูดแบบภาพรวมได้ไหมว่าพอใช้เพียวแล้วเนี่ยมันคุ้มค่ายังไงบ้าง
คุ้มสิคะเพราะว่าเราอะลดคือลดการใช้จ่ายลดสตังค์ว่างั้นเถอะลดสตังค์น้อยลงประหยัดปุ๋ยประหยัดยาคือมันใช้ตัวเพียวตัวเดียวอะคือมันจบ
ครับ
เราไม่ต้องไปสรรหาตัวอื่นมา แล้วมันก็ไม่ต้องป้องกันอะไรมากมาย
เท่ากับว่าแต่ก่อนใช้ยาทุกตัวเลย
ใช่ใช้เยอะมากทั้งไซเปอร์อาบาไทยอะไรหมดเลยอะ
โอ้พวกนั้นเป็นชื่อสารนะ
ที่ยาที่เป็นอันตรายนะคะ
อ๋อก็คือใช้เยอะแล้วพอไปใช้เพียวเนี่ยมันลดราคาเท่าไหร่ประหยัดไปได้เท่าไหร่
โอ้ประหยัดเยอะมากเลยนะคะคุณสมมตินะสมมติเราลงทุนทุเรียน100,000อะอาจใช้เพียวเราอาจจะใช้แค่30,000ประมาณนี้
แต่ถ้าก่อนหน้านี้ล่ะ
ก่อนหน้านี้ใช้เยอะมาก
ประมาณ
โอ้โห หลายแสนนะทุเรียนทั้งรอบเลย ฉีดรอบนึงอะคือถัง1,000 ลิตรอะ
โอ้
3-4 พันอะ
อ๋อ
ลงทุนอะนะ
แสดงว่ารวมๆกันแล้วลงทุนเป็นแสน
ใช่มันต้องหลักแสนขึ้นค่ะ
เพราะว่าพื้นที่มันเยอะ
อืม ใช่
แต่พอใช้เพียวแล้วเหลือแค่หลักหมื่น
ใช่มันเหลือแค่หลักหมื่น
ก็คือไม่ใช้อย่างอื่นเลยใช้แต่เพียว
ใช่ใช่แล้วต้นไม้มันก็สมบูรณ์
แสดงว่ารายได้ก็ดีด้วย
ค่ะ
ผลก็สวยด้วยใช่ไหมเดี๋ยวไปกินกันดีกว่า
ค่ะ โอเคค่ะ
มีอยู่ในรถใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปเลยป้าอยากจะลองกินและทั้งแบบทุเรียนได้กินไหมเนี่ยวันนี้
โอเค ทุเรียนยังไม่สุกค่ะ <laughs> ทุเรียนต้องเมษา
อ่ะไปงั้นไปกันเลย
โอเคค่ะ
ตามสัญญาเลยครับคุณผู้ชมครับนี่เราจะมานั่งชิมมังคุดลูกใหญ่ๆอุ้ยทำไมมันลูกใหญ่ขนาดนี้ป้าแป๊ด
เพราะฉีดเพียวเข้าไปลูกมันเลยใหญ่
โอ
อื้ม
แล้วดูสิฮะอันนี้คือสีแบบนี้คือสุกแล้ว
ใช่สุกแล้วค่ะทานได้ค่ะ
ครับผมดูสิฮะลูกใหญ่ๆเดี๋ยวมาดูเนื้อกันนะว่าเนื้อเขาจะน่าทานขนาดไหนวิธีการบีบมันต้องบีบยังไงฮะถูกๆคืออย่างนี้เลย
ได้บีบอย่างนี้ก็ได้
บีบอ๋อบีบอย่างนี้ก็ได้อ้าวคุณผู้ชมมาเลยฮะนี่ดูดิคุณผู้ชมว้าวลูกมันหวานมากเลยแน่ๆเลยเนี่ย
อืม
ดีเลยอ่ะมันเป็นเหมือนสามรสอ่ะป้า
ใช่
อืม
ถ้าค้างคืนอีกคืนจะหวานเจี๊ยบเลย
อืม
นี่เพิ่งเก็บมาจากต้นค่ะ
คุณผู้ชม ได้กินอะไรสุกๆแบบเนี้ยนะฮะสดๆใหม่ๆดีมากเลยคือมันความหวานกำลังดีคือมันทั้งแบบหวานอมเปรี้ยวแต่รสชาติดีมาก ทำไมถึงรสชาติดีอะครับป้า
พอฉีดเพียวเข้าไปมันทำให้รสชาติดีเนื้อดีเนื้อฟู
อืม
ลูกใหญ่นะเนี่ย ลูกใหญ่
ลูกใหญ่มาก
เนื้อมันจะฟูข้างในอ่ะเหมือนมันสุกสม่ำเสมอมันจะไม่เป็นแก้ว
อืม
ที่เม็ดแต่ละเม็ดบางทีมันจะเป็นแก้วใช่
ใสๆ อืม
ไม่ใช่แก้ว
แล้วก่อนที่จะฉีดเพียวรสชาติมันเป็นยังไงมังคุด
มันอย่างนี้ที่ก่อนเมื่อก่อนมันที่ไม่ได้ใช้เพียวนะ
อืม
มันจะสุกน้อยสุกทีละไม่กี่ลูกต่อต้นแต่ถ้าฉีดเพียวไปแล้วมันจะสุกเยอะบางทีเป็นย่ามอ่ะ4
ครับ อืม
โล 5 โลมันทำให้เก็บผลผลิตได้เยอะ
อื ม อืมอืมอืม
แต่ถ้า
อ่า
เราไม่ใช้เพียวนะมันน้อยมากอ่ะ
อืม
แล้วถ้าเราฉีดช่วงนี้มันได้ราคาด้วย
ครับหลังจากที่ป้าได้ใช้เพียวมาแล้วป้ารู้สึกว่าเพียวมันตอบโจทย์หรือมันคุ้มค่าในเรื่องไหนบ้าง
มันลดต้นทุน
อืม
มันลดต้นทุนแล้วรายจ่ายเราเยอะ
อืม
แล้วมันทำให้ผลผลิตสมบูรณ์
ครับ
แล้วขายได้เงินเยอะว่างั้นแหละ
อืม เนาะเพราะเกษตรกรความฝันของเกษตรกรก็คือ
โหปีหนึ่งมีครั้งเดียวอ่ะ
เราทุ่มทุนมาแล้วครั้งเดียวอ่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นมันต้องได้ผลผลิตที่ดีขึ้น
ใช่
ถ้าก่อนใช้เพียวเนี่ยทั้งมังคุดทั้งทุเรียนรวมกันเนี่ยเราเสียค่าอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้าง
เป็นแสนค่ะหลักแสนค่ะ
โอ้ เป็นแสนเลยเหรอ
เราใช้ถ้าเราไม่ได้ใช้เพียวก่อนที่เราจะเนี่ยนะเราจะใช้ยาทั่วไปเนี่ยหลักแสน
อืม มียาประเภทไหนบ้าง
ก็มียาฆ่าแมลง
อืม
ยาพวกฮอร์โมน
อืม
เราต้องฉีดนะคะ
เร่งดอก
ใช่เร่ง
เร่งลูก
ใช่ ผสมเกสรอะไรต่ออะไรทุกอย่าง
หรอเป็นแสนเลยเหรอครับ
เป็นหลักแสนขึ้นค่ะ
แล้วมันลดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่จากแต่ก่อนหลักแสนน่ะ
หลักแสนมันก็จะเหลือหลักหมื่นสมมติว่าเราทุนมาก่อนเราใช้ยาฆ่าแมลงแสนหนึ่งถ้ามาใช้เพียวเราจะอยู่แค่หลักหมื่น
อืม หลักหมื่น
แค่20,000อย่างเงี้ยมันลดต้นทุนเยอะนะคะ
หูป้าจากแสนเหลือ20,000เลยเหรอ
ใช่เวลาเราฉีดต้นฉีดใบฉีด ดอกหรือฉีดลูกเพียวมันลงมาข้างล่างเนี่ยมันก็ทำให้ดินฟู มันก็ได้ตรงนี้ด้วยใช่ใช่มันได้ที่ดินด้วย
ดินก็ได้ด้วย ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเพิ่ม
ใช่ใช่มันลดต้นทุน
หรอแล้วผลผลิตมันก็ต้องเพิ่มมากตาม
ใช่ใช่
อย่างเช่นทุเรียนอ่ะรวมๆหนึ่งปีหนึ่งก่อนใช้เพียวได้กี่ตัน หลังใช้เพียวได้เท่าไหร่
เราบอกกันตรงๆมาก่อนมันได้แค่10 ตันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะพอเราใช้เพียวขึ้นมาเราก็มันก็10
อืม
ตันขึ้น
โอ
ใช่
้
แล้วปีนี้คือราคาให้ด้วยก็น่าจะได้กำไรเยอะอยู่
โอ้ยรวมๆแล้วปีนี้คิดว่ามังคุดกับทุเรียนรวมกันแล้วเนี่ยได้กำไรเท่าไหร่เลยปีนี้
โอ้โห
ลองฟันให้หน่อยแบบเลขกลมๆ
มันก็ได้เป็นล้านอ่ะมันก็ได้เป็นล้านอ่ะมันก็ได้เป็นล้านอ่ะ
โอ้
แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้บอกใครอะ
โห ทีมงานมาถามคุณพี่เขาไม่ได้นะเนี่ย
<chuckles>
แต่เท่ากับว่าทั้งหมดเนี่ยที่ได้กำไรขนาดนี้นะลงทุนทั้งหมดคือ
ปีนี้เหรอคะปีนี้เราลงทุนแค่หลักแสน
ใช่ครับ
ประมาณ 200,000 อะเต็มที่แต่กำไรเราได้เป็นล้าน
แต่เพราะใช้เพียวเนี่ยมันเลยทำให้ เพราะมันหลายรอบด้วยเนาะการฉีดหลายรอบใช่ไหมแล้วก็มันมีหลายส่วนหลายส่วนด้วยเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
มันก็เลยรวมๆกันแล้วเนี่ยเป็นหลักแสน
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าลองคิดดูสิว่าถ้าไม่ใช้เพียวอ่ะหลายแสนกว่านี้อีก
หลายค่ะคุณ บางทีมันเป็นเหมือนเหยียบเกือบล้านเหมือนกัน
โอ
ถ้ามันโรค้นู่นโรคนี่เข้ามา มันต้องใช้เยอะ
โห เกือบล้านแล้วบางทีขายได้บางที
ใช่บางทีมันได้แบบ
เท่าทุนเลยอ่ะ
มันได้กำไรนิดหน่อยนั่นเองไม่เยอะ
แล้วเวลาเราขาดทุนเลยหรือเราได้กำไรนิดหน่อยเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
แต่ ส่วนมากเราไม่ค่อยขาดทุนเราก็ได้กำไรบางทีเสมอตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ มันก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยฟรีไปปีหนึ่งก็นั่นแหละเออ
นั่นน่ะสิใช่ไหมเพราะว่าผลไม้เนี่ยบางทีมันเป็นหน้าฤดูกาล
ใช่ เราก็หวังปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ใช่ไหมปีเดียวต้องเอาให้ได้มากที่สุด
ใช่เราต้องทำผลผลิตออกมาให้ได้ดีเราจะได้ราคา
พอ
นั่นถ้าเราออกอย่างเงี้ยเราได้ราคา ถ้าเราออกหลังๆไปราคาอาจจะไม่ดีเหลือ20 บาท15 บาทนี่คือหลักร้อยขึ้น
นี่ไงเพราะฉะนั้นขายได้ก่อน
ใช่
ผลผลิตดีก่อนนะคุณผู้ชมแล้วสวยแบบนี้ไปที่ไหนเขาก็ให้เกรด
ใช่
A ไปเลยอะ
ใช่
A A A บวกไปเลยอะอย่างเงี้ยสวยมากจริงๆอันนี้คือส่งนอกด้วยเนาะ
ค่ะ
ไปส่งลงแล้วก็ส่งนอกด้วยเท่ากับว่ามันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเลยอะ
ค่ะ
นะหรือว่าเรื่องของการเติบโตขั้วมันเหนียวขั้วมันดกอยู่ได้ไหม
ใช่ๆมันเหนียวอยู่นะนี่ก็ไม่ได้อุ้มลูกกับเขาที่เขาเรียกอุ้มลูกใช่เปล่าใช้เชือกอุ้มลูกนี่ก็ไม่ได้อุ้ม ก็ไม่เป็นไร
เนี่ยดูสิ ปล่อยมันห้อยแบบนี้เลยเพราะขั้วมันเหนียวใช่ไหมบางที่ไม่ได้อุ้มลูกมันใหญ่มากตกหมด
ใช่ ใช่ขั้วเหนียวขั้วยาว พูใหญ่
เท่ากับว่าบาสสรุปอย่างนี้ได้ไหมว่าใช้เพียวแล้วลดต้นทุน
ใช่
เพิ่มผลผลิต
ใช่
เกษตรกรมีรายได้
ใช่ แล้วมันก็ป้องกันพวก ที่เราดูด
สารเคมี
อากาศเข้าไปด้วยใช่สารเคมีอะไรเงี้ย
เพราะมันเป็นธรรมชาติ 100% เลยเนาะ
ใช่
สุดท้ายประทับใจเลยเพียวที่สุดเลยป้าแป๊ด
ประทับใจเพียวเหรอคะพอใช้แล้วมันได้ผลผลิตได้ตังค์เยอะไง <laughs>
ใช้แล้วมันรวยใช่ไหมฮะ
เออ ใช่
ถ้าวันนี้มี10คะแนนให้เพียวกี่คะแนน
ให้10ค่ะให้10ค่ะให้10ค่ะ
เย้
<chuckles>
เอาไปเลย10เต็มเลยคุณครูบอกว่าสอบผ่าน
ค่ะ
ให้10ไปเลยใช่ไหมฮะโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาแชร์แบบว่าความรู้ดีๆให้รายการแล้วก็คุณผู้ชมได้ฟังกันด้วยนะแล้ววันนี้ก็มีของที่ระลึกมามอบให้กับป้าแป๊ดด้วยนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์นะ
ค่ะ
gift set จากเพียวให้ไปเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับก็จะมีทั้งแบบเพียวเวิร์กนะคะเพียวพาวเวอร์ซูเปอร์เพียวครับเพียวผงแล้วก็เพียวเอ็กด้วยให้เพิ่มความคุ้มค่ามากขึ้นกว่าเดิมคุ้มค่าไหมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ คุ้มค่า
คุ้มค่าต้องใช้
เพียวค่ะ
เอาไปเลยขอบคุณนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาปิดรายการกันหน่อยดูรายการบ่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมครับนี่เลยครับเดี๋ยวแลกกันนิดนึงนะฮะให้ป้าแป๊ดเนี่ยได้ถือทั้งซูเปอร์เพียวแล้วก็เพียวเวิร์กละกันนะโอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
นะคะอ้าวงั้นเรามาปิดรายการกันดีกว่าครับป้าแป๊ดครับถ้ามีคนแถวนี้ผ่านไปผ่านมานำผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาให้ลองใช้จะใช้ไหมครับ
ไม่ใช้ค่ะ
อย่างนี้ต้องทำยังไงครับ
อย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียวค่ะ